สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับมิตรรักแฟนหมอลำมือนี้ก็มาพบพ้อกับสาวไอคนเดิมแล้วก็เช่นเดิม พี่น้องขามือนี้สาวไอไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ตอนนี้สาวไอนะคะกำลังโฟนอินอยู่กับบ่าวโจ้ดีไซน์ช่องบ่าวโจ้ดีไซน์และตอนนี้นะคะบ่าวโจ้กำลังอยู่ในสายอยู่เลย สวัสดีค่ะบ่าวโจ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับสาวไอ มื้อนี้เข้าสองคนเนาะ
อืม
เราก็ได้ทำไปคลิปหนึ่งแล้วเนาะเรื่องคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 เนี่ย
อืม
ที่เขาได้ออกมาประกาศเนาะ list top 10 ครับ
อืม
top 10 ของแต่ละสาขานะครับ ว่ามีใครบ้างที่ถูกเสนอรายชื่อเข้ามาเยอะที่สุดตั้งแต่เขาเปิดให้เสนอรายชื่อในวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ และตอนนี้ยังไม่ปิดนะครับพี่น้องครับ ยังเปิดให้เสนอรายชื่ออย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
จะปิดในวันที่ 9 มกราคม
อืม
2568 นะครับ ในเวลา 23 นาฬิกา 23 นาฬิกานะครับ 59 นาทีก่อนเที่ยงคืนนั่นเองเนาะ
ใช่
แต่ทีนี้พอเขาเปิดมาได้ 2-3 วันแล้ว แต่รายชื่อบางคนบอกว่าคะแนนโหวตพุ่งมาก
อืม ใช่บ่าวโจ้
คะแนนโหวต เขาก็เลยอัปเดตมาเป็น 10 อันดับที่มีคะแนนโหวตสูงสุดเหมือน top 10 อ่ะของแต่ละสาขาต่อไป
อืม ใช่ซึ่งจะบอก
มีใครบ้าง
จ้ะซึ่งจะบอกอย่างนี้ก่อนนะบ่าวโจ้
สาขา
คือรายชื่อที่เสนอเข้ามาเนี่ยเยอะมาก
ครับ
หลายคนมากไม่ว่าจะเป็นนะคะ หมอลำหมอลำซิ่งหมอลำอินดี้หรือแม้กระทั่งพระเอกลิเก ที่เสนอรายชื่อเข้ามาล้วนแต่นะคะพี่น้องขาเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงและหลายคนเนี่ยบางคนนี่อยู่ในวงการมานานแล้วด้วยมีผลงานหลากหลายมากเลย
ระดับประเทศ ครับ
แต่ตอนนี้นะคะล่าสุดคมชัดลึกอวอร์ดก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวสำหรับ 10 รายชื่อ
ครับ
ที่ถูกเสนอมากที่สุดเนาะบ่าวโจ้
ที่มีคะแนน ครับผม
อ่า
ก็จะเป็นสาขา KS3 นะครับลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะ จะมีอันนี้คือรายชื่อนะครับไม่ได้เรียงลำดับ คะแนนนะเป็นการเรียงลำดับตามตัวอักษรนะครับผมเนาะ
อืม อืมอืม
ก็จะมีคุณก้องห้วยไร่ครับมีน้องคอปเตอร์ณัฐกรวงศิลป์ครับมีคุณจ้านงผณีมีคุณนกธนดลครับมีน้องยูริโตเกียวมิวสิกครับแล้วก็มีคุณไรอันกาจบัณฑิตครับมีคุณลำไยไหทองคำมีน้องอาอายสกุณาพรเนาะแล้วก็มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและมีนิวคันทรีครับนิวคันทรีนี่ก็เป็นวงเนาะ
ที่ ใช่เป็นวงซึ่งมีศิลปินทั้งหมด4คนค่ะบ่าวโจ้ค่ะ
ครับผมนี่แหละอ่ะต่อไปอ่ะพอมาถึงเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่า
อืม
top 10แล้วทีนี้ในวันที่เขาจะปิดคือวันที่9เนี่ยและหลังจากนั้นน่าจะเป็นวันที่10ไหมหรือว่าวันที่เท่าไหร่เนี่ยเขาจะประกาศครับว่าจะมีใครบ้างที่จะผ่านเข้ารอบสุดท้ายครับเพื่อเข้าไปชิงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่21เนี่ย
อืม
ที่เขาจะประกาศเนี่ยประกาศรางวัลนะครับในวันที่
อืม
14 พฤษภาคม 2568 นะครับ ที่ไอคอนสยามนะครับผม
อืม เอาอย่างนี้ไหมบ่าวโจ้เราอิงจากปีที่แล้วเนาะอย่างปีที่แล้วเนี่ย
เราจะ ครับ
รายชื่อที่เข้าชิงทั้งหมดนะมี6รายชื่อ
ครับ
แต่ปีเนี้ยตอนเนี้ย
ใช่
top 10
นะฮะ
จะคัดเอา6เหมือนเอา6คนเหมือนเดิมไหมบ่าวโจ้
นั่นน่ะสิเราคิดว่าน่าจะคัดเอาแค่6นะ
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะผมอ่ะ เข้าไปย้อนดูรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดที่เขาจัดมาแต่ละปีนะครับผมรู้สึกว่ารายชื่อเข้าชิงของเขาเนี่ยจะประมาณ6คน
อืม
ทุกๆปีนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ
อืม
ประมาณทุกๆปีแล้วทีนี้มาถึงปีนี้พอเห็นเขาเผยรายชื่อ top 10ออกมาแล้วและเราคิดว่าสุดท้ายแล้วนะครับเขาจะคัดให้เหลือแค่ 6เสนอชื่อเข้ามาเยอะที่สุดจริงๆและจะคัด6คนท่าน6ท่านนี้ไปเข้าชิงและก็มีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับที่จะได้รับรางวัลในแต่ละสาขาของ
อืม
Popular Vote หรือว่ายอดนิยมครับเรามาดูกันดีกว่าว่า
อืม
สาขาเนี่ยตอนนี้สาขา KA3 เนี่ยที่เข้าไป10คนเนี่ยคิดว่าใครบ้างที่จะได้เข้าชิงต่อเอาเป็นความคิดเห็นของเราดีไหม
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นความคิดเห็นระหว่างนะคะสาวไอกับบ่าวโจ้ที่กำลังจะมานั่งวิเคราะห์สำหรับ10รายชื่อที่เราคิดว่ามีสิทธิ์ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างไม่ว่าจะทางด้าน FC แฟนคลับแล้วก็ผลงานเนาะบ่าวโจ้เนาะ อืม
มีใครบ้างต่อไปว่าให้คนที่หนึ่งคือใคร
เอาคนที่หนึ่งก็แน่นอนแหละคือลอยลำอยู่แล้ว
เราว่าคนที่หนึ่งที่ได้เข้าแน่นอนเราให้เป็น 100% ก็คืออุ๋งอิ๋งบ้านแพง
100% อยู่แล้วนั่นก็คือน้องอุงอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงแน่นอนค่ะบ่าวโจ้ค่ะ
ครับ
แค่คนเนี้ยแค่นั่งลุ้นรางวัลแค่นั้นแหละ
เนาะนั่งลุ้นเนาะ
<laughs> นั่งลุ้นรางวัล
นั่งลุ้นว่าแฟนคลับจะช่วยกันร่วมโหวตเยอะไหม
ใช่
ถ้าแฟนคลับไม่แผ่วถ้าแฟนคลับแต่แฟนคลับน้องเยอะกว่าปีที่แล้วนะ
ใช่
ถ้าไม่แผ่วนะครับ รับรองว่ายังไงก็คือนอนมาเลยนอนโมงแต่ภาษากลางเรียกว่านอนโมงต่อ
อืม อืม อ่าใช่ไหม
คนแรกมาละคนแรกละคนที่สองคิดว่าใคร
คนที่สอง ซึ่งฐาน FC แฟนคลับ คือถ้าให้มองเนาะตอนเนี้ยคุณลำไยอะมาแรง อืมแต่ว่าฐาน FC แฟนคลับคุณลำไยเนี่ยคือจะเป็น FC แฟนคลับที่ไป entertain หน้าเวที
อ๋อครับ
แต่ก็มีนะแบบพ่อยกแม่ยกน่ะที่คอยสนับสนุน น้องทุกงานอันนี้ก็มีสิทธินะบ่าวโจอันนี้ความคิดเห็นสาวไอนะ
ครับ
เออพ่อยกแม่ยกเยอะ ส่วนคนที่สามเนี่ย
อ่ะ อันนี้ อันนี้เข้าสองแล้วใช่ไหมคือลำไย
เข้าสองแล้วคุณลำไย
ใหญ่อ่ะ
อ่ะ
คนที่สามล่ะขอไปดูนิดนึงนะอะไรนะ
จะขอเป็นยูริโตเกียวมิวสิก
ยูริเนาะอ่ะเพราะอะไรเอ่ย
อืม ยูริเนี่ยเป็นน้องใหม่มาแรงแหม
อืม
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 คือบอกเลยว่าทำคลิปน้องยูริเพียงไม่กี่คลิปเชื่อไหมว่ามี FC แฟนคลับ FC พ่อ FC แม่เข้ามาสนับสนุนช่องสาวไอค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม
น้องใหม่ไฟแรง
โอเค อันนี้มีสี่อ่ะคนที่สี่ล่ะ
คนที่สี่เหรอ น้องอาอายสกุณพร
อ่า อ่า
อืม เหมือนกันเลยน้องก็เพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการแค่ปีสองปีแต่ฐานแฟนคลับน้องอาอายก็ค่อนข้างเยอะขึ้นละปีนี้ก็เริ่มเยอะขึ้นเหมือนกัน
ด้วยความน่ารักของน้องเลย
ใช
ก็เป็นคน่เก่งสามารถเลย
อืม
อ่ะต่อมาเลยเนาะ
จ้ะ
มันต้องรีบนิดหนึ่งอ่ะคนที่ห้า
น้องคอปเตอร์ณัฐกร
น้องคอปเตอร์อ่ะโอเค
อืม
น้องไอมองเห็นเป็นตัวคอปเตอร์ถึงว่าคอปเตอร์จะต้องเข้า
น้องคอปเตอร์อย่างที่บอกเลยค่ะว่าตอนนี้ศิลวงการหมอลองหมอลำนะคะซึ่งกระแสหมอลำเด็กค่อนข้างมาแรงและตัวน้องเองเนี่ยก็เริ่มมีกระแสในวงการนี้มาสักพักแล้วเริ่มเห็นว่าน้องเองเนี่ยมี
ครับ
FC แฟนคลับค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นบ้านหนึ่งบ้านสอง
อือฮึ
และ น่าแปลกใจไหมล่ะบ่าวโจ้ว่าน้องน่ะมีรายชื่อเข้าชิงเนี่ย ติด1 ใน 10เนี่ยน้องก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
ใช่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 อันนี้ก็เห็นด้วยเห็นด้วยอ่ะคนต่อมาเลยคนที่หก
อืม อืม คนที่หก โอ้ยบ่าวโจ้ให้บ่าวโจ้ซะคนที่หกเนี่ย
อืม ไม่ไม่อันนี้คือ list ของสาวไอหรือว่าตัว
อันนี้ของสาวไอใช่ไหมอ๋อเอาสาวไอเหรออ่ะเดี๋ยวนะปุ๊บคุณไรอันเนี่ยไม่รู้จัก
list
อ่ะขอเป็นคุณก้องห้วยไร่แล้วกันเนาะ อืม
อืมโอเค
จ้ะ
โอเค list ของสาวไอนะครับคือหกคนที่สาวไอคิดว่า
ครับ
จะเข้ารอบสุดท้ายเพื่อไปชิงรางวัลนะครับมีหนึ่งน้องอุ๋งเพชรบ้านแพงสองคุณลำไยไหทองคำสามยูริโตเกียวมิวสิกสี่อาอายสกุณาพร
ครับ ลำไย ครับ ครับ
ห้าคอปเตอร์กรวงศิลป์หกก้องห้วยไร่นะครับ
ครับผมใช่ค่ะ
ต้องข้ามไปได้สาวไอไป
อ่า
ผมขอ ของบาโจเลย คนที่หนึ่งนะครับที่บาโจคิดว่านะน่าจะเข้ารอบคือลอยลำคือเข้ารอบอยู่แล้ว
อืม
100%อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
อืม อ่ะตรงกันแล้วหนึ่ง
ด้วยฐานแฟนคลับมหาศาล ด้วย ก็เห็นอะไรหลายๆหลายๆอย่างในตัวน้องทั้งความสามารถทั้งผลงาน เราคิดว่าน้องสมควรที่จะเข้ารอบสุดท้าย แล้วก็ถ้าน้องได้รางวัลเราคิดว่าก็เหมาะสม อีกหนึ่งปีนะอันนี้คิดนะ คนที่สองนะครับ คนที่สองเราให้เป็น นุกธนดลนุกธนดลขออภัยนะครับนุกธนดล
อืมเพราะ
เพราะว่าฐานแฟนคลับอย่าลืมนะสาวไอฐานแฟนคลับของคุณนุ๊กธนดลกับคุณปายปายโอริโอน่ะเยอะมาก
อืม อืม
เยอะจริงไม่แน่นะ ถ้าแฟนคลับ FC อยากให้คุณนุ๊กธนดลได้รับรางวัลก็จะรวมพลังกันมาโหวตเนี่ยอันนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะว่านุ๊กธนดลเราคิดว่าเข้าอ่ะ
อืมอืม
เราคิดว่าเข้าไปแน่นอน
อ่า
คนนะครับของบ่าวโจ้ดีไซน์นะครับคิดว่า
อ่า
ยูริครับ
คนที่สามคือยูริ
ยูริ ครับผมยูริผมคิดว่ายังไงก็เข้าครับเพราะว่าด้วยฐานแฟนคลับของ ทางพี่บัสฟิแลนด์ด้วย
อืม
ทางเดมิวสิกด้วยแล้วก็ด้วย ความสามารถด้วย อะไรของน้องนี่แหละ น้องมีของเหมือนกันคนหนึ่งนะที่คิดว่า
อืม
ทำให้แฟนคลับ FC เนี่ยรักน้องมากเพราะว่าเห็นจากอะไรรู้ไหมตอนที่เขาเปิดรายชื่อตอนแรกที่เขาซาวเสียงอะ
อืม อืมอืมอืม
ที่อยู่หน้าเพจ ยูรินำมาเป็นอันดับหนึ่งในช่วงต้นเลยนะสาวคือ
อ่า
ไม่ได้เลยนะ
ใช่ นี่แหละ
เราคิดว่าเราสูงมาก
อืม
คนที่สี่คือบ่าวโจ้ให้เป็น อาอายครับ
อืม
อาอาย
น้องอายอืม
อาอายก็เหมือนที่แบบน้องไอบอกเลยว่าแฟนคลับของน้องก็เยอะเหมือนกันด้วยการเข้ามาปีสองปีแต่ด้วยฐานแฟนคลับของคุณพ่อเขาด้วยไงของคุณนกพงศกรมีไว้เยอะมากอยู่แล้วเงี้ยแล้วทำใหม่ที่เข้ามาติดตามน้องอายเพราะความน่ารักของน้องเนี่ยก็อีกเยอะมากอันนี้ก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
คน อืม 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 อืม
คนที่ห้านะครับที่คิดว่าจะเข้ารอบนะคือ ให้เป็นคุณไรอันครับ
อ่า
ครับผมไรอันกับบัณฑิตครับ
อืม
ตั้งแต่ตอนคุณไรอันประกวดแล้ว
อืม
เห็นว่า คนเชียร์เขาเยอะมาก
อืม
และทุกวันนี้คนก็เชียร์เขาเยอะมากและปีที่แล้วเนี่ยคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดเนี่ยเขาก็ได้รับรางวัลด้วยนะ
อืม
ในสาขานักร้องชายนี่แหละเอาอะไร
อืมอืม
ก็คือชนะการโหวตมาเหมือนกันนี่ก็คือประเด็นเขาเรียกว่าประมาทไม่ได้อีกหนึ่งคนนะครับก็คือคุณไรอันการบัณฑิตนะครับส่วนคนที่หกนะครับเราต้องให้เป็นน้องคอปเตอร์ครับ
อืม อืม อืม
คอปเตอร์ให้กรวงศิ
อืม อืม
ก็นั่นแหละด้วยเหตุผลที่ไอบอกเลยว่า FC ของน้องอาจจะ ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่แต่ FC คือ เขาเรียกว่ามีแต่หัวกะทิแหละ
อืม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  อืม
เนาะ
อืมอ่ะทวนบ่าวโจ้นะคะอันดับหนึ่งเนี่ยน้องอุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพง
ครับ
อันดับสองคุณนุกเนาะธนดลอันดับสามคุณยูริ อันดับสี่คือน้องอาอายเนาะ
เนาะ ครับ
อันดับห้าก็คือคุณไรอันอันดับหกนั่นก็คือน้องคอปเตอร์ค่ะพี่น้องขา
ครับ ครับผม
อืม
แต่ว่าเพิ่นยังไม่ได้ปิดเสนอรายชื่อนะครับพี่น้องครับรักใครชอบใครและ ผล อะไรเขาเรียกนะ list รายชื่อของเราที่เราคิดไว้อาจจะไม่ได้ตรงกับนี้ก็ได้เพราะว่าอะไรเขายังไม่ได้ปิดเสนอรายชื่ออยู่ที่แฟนคลับ
ใช่
FC แล้วครับว่า จะร่วมพลังกันนะครับผมเพื่อที่จะทำให้เขาเรียกว่าฝันของศิลปินที่เรารักเป็นจริงหรือเปล่าเพราะรางวัลรางวัลที่น่าภาคภูมิใจและเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติมากๆจริงๆนะครับ
อืม
เนาะ
อืม
เข้าไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับที่หน้า
อา
www.award.komchadluek.net นะครับผมจะปิดให้เสนอรายชื่อในวันที่10ขอไปครับในวันที่ 9 มกราคม 2568 นะครับเนาะ
อืมอ่ะ
โอเค
ทีนี้สาวไอฝากเรื่องหนึ่ง FC แฟนคลับนะคะที่ได้ฟังคลิปนี้นะฟังคลิปสาวไอแล้วก็บ่าวโจ้นะคะใครมีความคิดเห็นยังไง
นะครับ
ที่แตกต่างจากสาวไอกับบ่าวโจ้เนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้หรือว่าจะพิมพ์มา6รายชื่อ1
อืม
2 3 4นะคะสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะทั้งช่องบ่าวโจ้เองแล้วก็ช่องสาวไอช่องมักหมอลำด้วยนะคะ
ครับผมหรือว่าอย่างนี้ก็ได้พิมพ์มาแค่หนึ่งรายชื่อที่คุณคิดว่าใน list ของเรายังไม่มี
ก็ได้นะคะ
ใน top 6ของเราเนี่ยยังไม่มีใครและคุณคิดว่าใครจะแทรกขึ้นมาอยู่ใน top 6นี้คุณคิดว่าใครสามารถพิมพ์
อืม
นะครับผมเนาะ
อ่า
สำหรับวันนี้นะครับสาวไอมักหมอลำนิวนะครับกับบ่าวโจ้ดินไซก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเป็นกำลังใจให้ศิลปิน ทางฝั่ง KA3 ลูกทุ่งหมอลำทุกท่านด้วยนะครับ
อืมค่ะผม
สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ กับสวัสดีค่ะ